สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ การ ตลาดค้าฟักทองที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ ก็คือ ตลาดไทนั่นเองนะครับนี่ บรรยากาศตลาดค้าฟักทองนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้จะเป็น ฟักทองนะครับ บริการปอกให้ด้วยนะครับ น้องๆนะครับทีมงาน ปอกฟักทองครับดูฝีมือสวยๆครับ ฟักทองสวยๆนะครับ วิธีการปอกครับ เขามีวิธีนะฮะแล้วก็มันจะรวดเร็วแล้วก็ว่องไวมาก แล้วก็สวยด้วยนะครับ สวยสดงดงาม พูดง่ายว่าทีมงานมืออาชีพนะครับ ดูครับ ไม่ใช่ใช้มีดนะครับ เป็น เหมือนตัวปอกนะครับ ที่ ขูดออกลักษณะมันขูดออกใช่แล้วครับขูดออก เป็นเหมือนตัวขูดนะครับ ไวมากเลยครับเดี๋ยวครับ สวยสดงดงาม ก็พาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องมาชมนะครับ
นั่นแหละงานเขา
ตลาดค้าฟักทองที่ใหญ่ที่สุดและเยอะที่สุดนะครับที่ตลาดไทนะครับ มีมากมายหลายร้านให้เลือกนะครับนี่ครับบรรยากาศ เป็นไปด้วยความคึกคักมากนะครับ ขายกันวันหนึ่งหลายสิบตันนะ แล้วก็มีมากมายหลายร้านด้วยยาวเลย นี่พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ วิธีการปอกฟักทองนะครับ ที่ไวมากแล้วก็สวยมาก เหลืองอร่าม น่ารับประทานมาก ฟักทองผัดใส่ไข่นะครับ แกงฟักทองนะครับ
มุมเลยอ่ะ
แกงฟักทองใส่ไก่ใส่หมู หรือว่าจะเป็นผัดฟักทองใส่ไข่ หรือจะทำขนมก็ได้นะครับ ฟักทองเชื่อม หรือว่าจะเป็น แกงบวชฟักทองนะครับ
คุมยาจะเลยทำได้นะ
ทำได้หลายชนิดมากนะครับฟักทองนี้เป็นอาหารแบบพูดง่ายๆว่ามี โปรตีนสูงนะมีวิตามินโปรตีนสูงมาก
เนยเลยที่ตัวป้าปลาเลยเนี่ย ลายมาเตาที่เตาผมเตาผม
ฟักทองสวยๆนะครับนี่ครับ ฝีมือมากมาย ทีมงานน้องๆนะครับมืออาชีพนะครับนี่ครับ พนักงานปอกนะครับ สวยสดงดงาม เหลืองอลามนะ วิธีการปอกครับดูครับเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไวมากครับ ขูดประมาณ 3-4 ทีก็รอบลูกแล้ว ไวมาก ถ้าเราส่วนมากแล้วพวกเราก็จะใช้มีดปอกนะครับแต่นี้ในวิธีการปอกที่ถูกต้องครับดูครับ และรวดเร็วและว่องไวแล้วก็สวยงามมาก แล้วก็บอกว่าไม่กินเนื้อด้วยนะฮะแบบคือพูดง่ายๆว่าปอกแต่เปลือกจริงๆไง จะออกมานะ เป็นเหมือน ใช้ขูดเอานะตัวปอก ไวมากแล้วก็คมมากนะเขาก็จะเปลี่ยนใบมีดเรื่อยๆนะ ไวมากนะ สวยสดงดงามเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ยอดเยี่ยมมาก ใช้ได้ทุกอย่างนะครับเป็นเมล็ดก็ได้นะครับ เมล็ดก็ได้ เหลืองอลามนะเหลืองอลามงามตา สวยสดงดงาม การแต่งแล้วนะ แต่งให้เรียมๆนะครับแต่งด้วย แต่ตรงนู้นก็จะเป็นควักเม็ดนะครับ ตรงนู้นควักเม็ดนะครับก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นทีมนะครับแบบทีมคนควักเม็ดก็ควักนะครับคนปอกก็ปอกนะครับ เห็นไหมใช้ มี เหมือนเป็นตะหลิวหรืออะไรสักอย่างนะฮะ ใช้ปลายตะหลิว งัดตรง จุกนะครับ ก้าน ก็พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าฟักทองนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับโดย น้องๆทีมงานนะครับ เพื่อนบ้านของเรานะครับ เก่งมากแล้วก็ไวมากเพลินนะดูเพลินเลย แล้วฟักทองก็สวยด้วยนะ มีมากมายหลายคนครับนี่ทางด้านนี้ก็มีนะครับ นี่ครับโอ้ทางด้านนี้3 คนนะครับ เยอะมากนะครับ โอ้สวยสดงดงามเห็นไหม วิธีการปอก ที่ถูกต้องแล้วก็ไวเลยรวดเร็วแล้วก็ว่องไว มืออาชีพนะครับทีมงานมืออาชีพอันนั้นฝักเม็ดนะครับ เม็ดก็ไม่ได้ทิ้งนะครับเม็ดก็ จะไปทำวิธีการคัดแยกนะครับแล้วก็ไปตากแล้วก็ไปขายได้อีกนะครับไปทำเป็น เมล็ดฟักทองคั่วอบหรือว่าอะไรนะ ได้นะครับขายได้ทุกอย่างนะ นั่นนะเหมือนตะหลิวนะฮะลักษณะเหมือนตะหลิวแล้วก็ใช้ด้ามของตะหลิวนะ งัดตรงก้านเขาหรือว่าจุกเขานะ วิธีการนะ สุดยอดครับรวดเร็วและว่องไว ดูเพลินเลยครับเลย บางคนไม่เคยเห็นไม่เคยดูไม่เคยรู้เอ๊ะเขาปอกยังไงคิดว่าใช้มีดปอกแต่ปกติเรา คนทั่วไปนะครับ พ่อแม่พี่น้องพ่อครัวแม่ครัวก็ส่วนมากเราก็ใช้มีดปอกครับผ่าเสร็จแล้วเราก็ใช้มีดปอกทีละซีกละซีกทีละเสี้ยวแต่นี้ดูวิธีครับนี่ ไม่กินเนื้อด้วยนะครับนี่เป็นเหมือนตัวขูดนะฮะ คมมากนะครับตัวขูดนี่คมมาก รูดปื๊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 ดแบบไม่กี่ทีเองฮะรอบลูกเลย แล้วก็เป็นพูดง่ายๆว่าได้ฟักทองที่แบบเนื้อเต็มๆนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะ สวยสดงดงาม ร้านขวัญเมืองนะครับเจ๊พรขวัญเมือง พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมบรรยากาศตลาดค้าฟักทองนะ ที่ตลาดไทย นี่ เนื้อหนาปึ๊กนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับฟักทองตอนนี้ราคา ถูกมากครับเจ๊พรนะครับขวัญเมืองจำหน่ายฟักทองเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับนี่ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ จำหน่ายฟักทองสวยๆนะครับ ทุกเกรดทุกไซส์มันนะครับรับประกันความมันการันตีนะครับ ดูครับ มันมาก กองเป็นภูเขาราคาขายวันหลายสิบตันนะครับเนี่ย มาลงทีโอ้โหหลายเป็นคันรถ10 ล้อคันรถหลายๆคันรถนะ ไอ้หนูฟักทองที่ปอกแล้วนี่โลเท่าไหร่หรอ เท่าไหร่นะ อ๋อ อ๋อ แล้วถ้าเป็นลูกแบบนี้ อ๋อ12 บาทโอ้ถูกมากเลย12 บาท สุดยอดมากนะครับ บรรยากาศตลาดค้าฟักทอง มีมากมายหลายร้านนะครับนี่ร้านนี้ก็มีนะครับนี่ครับ นี่ร้านออสตลาดไทยนะครับ ร้านสายทองนะออสตลาดไทย อันนี้จะเป็นพันลายนะครับลูกเล็กๆแต่นี่มันนะครับมันมากแล้วลูกเล็กๆนี้ สวยสดงดงามเยอะแยะมากมาย โลละ12 บาทเองอะถูกมากเลยนะ ห่อใหญ่ๆสวยๆนะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ